อ่าสวัสดีครับพ่อเนื้อครับส่งเกษตรอีสานพื้นบ้านครับ มาวันนี้ผมก็จะได้มาเฮ็ด ย่างปลานิ่นครับเฮ็ดกับข้าวครับย่างเป็นย่างปลานิ่นนะครับเนาะครับปลานิ่นที่จะย่างครับวันนี้ตัวนี้ก็เอามาตัวหนึงครับตัวนี้ปลานิ่นเอามาจากงานหน้าที่เลี้ยงไว้นะครับเพราะว่าปลาที่เลี้ยงไว้ตัวนี้ก็ใหญ่แล้วนะครับเนาะ ต่อไปนี้ผมก็จะได้เฮ็ดเป็นกับข้าว แต่ละมื้อก็จะเฮ็ดเมนูผสมกันครับคือนี่มื้อนี้ก็จะเป็นย่างมื้ออื่นก็จะเป็นแนวอื่นไปเรื่อยๆนะครับเนาะเพราะว่าอาหารในสวนนี่ก็หลายอย่างครับจะเป็นมามื้อนี้ก็คือจะเผาปลาเผาปลานิ่นครับเผาเกลือนะครับเนาะอ่าเป็นปลานิ่นเผาเผาเกลือครับ ผมก็จะโรยเกลือเลยครับ อ่า ครับตัวนี้ก็โรยเกลือครับ ตัวนี้ก็ในท้องเพิ่นก็จะใส่ตะไคร้ครับ ตะไคร้นะครับเนาะกันข้าวไปครับ ยัดท้องยัดปากเนี่ยครับ ยัดท้องแต่ละปากคือยัดบ่เข้า <laughs> ยัดไปในท้องเพิ่นนี่แหละครับมาที่ปาก อ่าตะไคร้ยัดยัดท้องครับอ่ากันข้าวกันหยังนี่แหละครับ ก็จะย่างเลยครับ โอ้ยโอ้ย ปลายังดิ้น เพราะว่าในสวนนี่ครับตอนนี้แนวกินก็เริ่มใหญ่รสอย่างคือปลาก็ใหญ่ครับปลาก็เริ่มจะใหญ่แล้วจับมาทำอาหารหรือจับมากินเฮ็ดกับข้าวกินก็ได้ครับ จะเป็นหอยคือกันครับเดี๋ยวคลิปต่อไปครับผมก็จะเฮ็ดกับข้าวไปเรื่อยๆแล้วครับว่าแต่ละมื้อก็จะเฮ็ดกับข้าวจะบ่ซ้ำกันนะครับเนาะเฮ็ดหมุนเวียนไปเรื่อยๆครับเพราะว่า อาหารซุ่มปลาซุ่มหยังในสวนก็ พอจับมาทำกับข้าวกันได้เบิดแล้วครับเพราะว่าใหญ่แล้วครับจะเป็นผักคือกันครับเป็นผักเป็นบักนาวนี่นะครับเนาะ เป็นบักนาวจะก็สามารถจะมาปรุงอาหารได้ครับ บักนาวตัวนี้ก็เอาเก็บมาจากสวนนี่แหละครับอ่ะเห็นต้นเพิ่นครับต้นเพิ่นก็หน่วยดกครับตัวนี้ หน่วยดก มะคุงก็ดกดกครับมีสองสามหน่วย ดกดกแบบงาม <laughs> มะฮวงพันธุ์ดกนะครับแต่ว่ามา กลายพันธุ์ของเพิ่นนะครับเนาะซื้อมาเพิ่นก็ว่าพันธุ์ดกพันธุ์เตี้ยครับแต่ว่าซื้อมามันก็กลายพันธุ์ของเพิ่นครับ มันเป็นน้ำผู้ปลูกหรือเป็นน้ำจะได้ผมกับบ่ฮู้คือกันครับ นะตอนนี้ก็ย่างปลาไปนำให้ผมก็จะ เฮ็ดแจ่วไว้พร้อมครับ พอดีปลาสุกก็ จะได้กินเลยครับ อ่าอย่างแรกก็คือใส่ใส่พริกเนาะครับเนาะ อ่าตอนนี้ใส่พริกอ๋อ พริกป่นครับพริกป่น พริกป่นแล้วก็จะเป็น ตอนนี้ก็จะเป็นข้าวคั่วครับโอ้ย พริกตาไปน้ำปลาจะไหมไฟแห้ง ตอนนี้ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยครับพอให้หอมครับอ่าข้าวคั่ว ต่อไปก็เป็นชูรส ใส่หลายแสบหลายครับ แต่ว่าหัวหลานบ่ฮู้บ่ <laughs> บ่ฮู้ตัว <laughs> ไฟอยากแห้งแน่ครับจักหน่อย ตอนนี้ก็ นี่นะคลุกเข้ากันครับ คลุกเข้ากัน ช่วงนี้บ่ได้เอาหอมมานำครับลืมลืมหอมกะกินได้คือเก่าครับ แต่บ่ขาดชูรส อุ้ยปลา เดี๋ยวตัวนี้ย่างปลาก่อนครับบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาใหม่ครับ ไฟแห้งครับ ตัวนี้ถือย่างสูงๆเอากันเอาลงต่ำไฟมันแห้งเดี๋ยวปลาจะไหม้หมดครับจะไหม้ก่อนสุกแล้วกินจะกินบ่แซ่บ <coughs> นี่แหละครับคนเฮามันก็ดีจังซี่ล่ะครับเวลาเลี้ยงปลาไว้แน่ ในนาในสาเจ้าของเนาะครับเนาะคือเฮาอยากกินตอนใดเฮาก็สามารถ จับกินมาได้ครับจับมาทำอาหารกินได้ครับเฮาก็บ่ต้องแล่นฮอดตลาดครับมันก็ผลดีของเฮาหม้องนี้ล่ะครับมีสาน้อยๆก็เลี้ยงได้ครับบ่ต้องจำเป็นว่า นาหลายหรือว่าดินหลายครับมีสาหน่วยเดียวก็สามารถเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเลี้ยงกบได้กินได้เนาะครับเนาะ เฮาแบ่งออกเป็นอย่างเป็นอย่างออกครับแต่เป็นคือมีสาหน่วยเดียวอย่างเงี้ยก็ เลี้ยงกบมาเฮ็ดเป็นกระสังเอาครับเฮ็ดกระสังบ่ต้องกระสังใหญ่ก็สามารถเลี้ยงกบใหญ่ได้ครับบ่จำเป็นต้องว่ากระสังใหญ่ เพราะว่าเลี้ยงกบน้อยๆอันอันดับแรกก็ต้อง เฮ็ดกระสังน้อยก่อนครับอ่าเลี้ยงกระสังน้อยเพราะว่ากระสังใหญ่ผมเคยเฮ็ดมาแล้วมันบ่ผ่านครับ นอกจากเพิ่นใหญ่แล้วเราจั่งขยับขยายออกเนาะครับเนาะเราจะเอาลงงานาเราก็ได้ครับ ตอนนี้เดี๋ยวปลาก็ ต้องถือเอาครับถือเอาเพราะว่าไฟแห้งครับก็เอาลง ติดเตาเลยเดี๋ยวปลาใหม่ครับตัวนี้ก็ใหม่หลายเติบไป <laughs> ปลานิลตัวนี้ก็เลี้ยงมาก็ประมาณ สามเดือนสี่เดือนนี่แหละครับเพราะว่าบ่ได้เอาตัวน้อยเลี้ยงเนาะครับเนาะตัวนี้ผมก็เอาตัวใหญ่ จับจากสาหน่วยใหญ่นี่แหละครับจับจากสาหน่วยใหญ่นี่ละเพราะว่าผมก็ใส่หม้องถือ ใส่หม้องถือว่านแหถือผมก็เอาไปลงกันหน้าครับลงกันหน้าตัวนี้มันก็เริ่มใหญ่เริ่ม อ่าเริ่มใหญ่เริ่มจับกินนี่แหละครับ วิธีการจับของผมปลาในกันหน้าตอนนี้ผมก็บ่ได้ใส่หม้องหรือบ่ได้ใส่แหครับผมก็จะเอาเป็นเบ็ดซีดเนาะครับเนาะเบ็ดซีดซีดเอาหมดละสามโตสี่โตแล้วแต่ครับบางมื้อโตสองโตแล้วแต่จะเอาว่าจะกินส่ำใดเนาะครับ ก็ซีดเบ็ดมันก็ได้ลุ้นครับเวลาการซีดปลานี่มันคือได้ลุ้น บ่คือหว่านแหหว่านแหมันบ่ค่อยได้ลุ้นครับกับใส่หม้องนี่คันซีดเบ็ดนี่เห็นมันตอดปอมปึกปึกปึกสิก็โอ้ตัวน้อยหรือตัวใหญ่เนาะก็ได้ลุ้นเนาะครับเนาะ อ่ามื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าย่างปลานิลสิน่ากินบ่มื้อนี้หรือว่าไฟไหม้หมด <laughs> พ่อครัวมือใหม่ครับพ่อครัวมือใหม่ก็สิเฮ็ดกับข้าวไปเรื่อยๆล่ะครับคลิปต่อไปผมก็จะเฮ็ดเปลี่ยนหมุนเวียนอยู่นี่เอาหมุนเวียนอยู่นี่แหละครับเพราะว่าอาหารทุกอย่างสิจะบ่ได้ซื้อมาจากข้างนอกเนาะครับเนาะผมก็จะหาจากสวนนี่แหละครับหาจากสวนนี่แหละเพราะว่าอาหารอยู่นี่ก็หลายอยู่ครับบ่ว่าจะเป็นกบเป็นหอยเป็นเป็นปลาเนาะครับเนาะเป็นผัก เป็นหน่อไม้ครับเป็นหน่อไม้หมู่นี้ก็มีครับ หรือจะต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้แกงขี้เหล็กใส่หัวหอยครับอ่าผมก็จะทำเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆแล้วครับ
เฮ็ดเองจักสิรอดรึบ่
รอดครับผมก็เถื่อ <laughs> ผมก็จะเฮ็ดไปเองนี่แหละครับเพราะว่าผมก็เห็นแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดอยู่บ้านเห็นแม่บ้านเฮ็ดกับข้าวก็ พอจำๆแน่ๆเนาะครับเนาะย่างผ่านไปผ่านมาผมก็เป็นคนจำไว้อยู่ดอก
อยากแค่ย่าง
<laughs> อ่าใส่ความจำเอาครับ แต่บ่เป็นหยังดอกครับคือว่าเฮ็ดให้เจ้าของกินครับ เฮ็ดให้เจ้าของกินแซ่บคือเก่า อ่าตอนนี้ใกล้จะสุกแล้วครับ เอาลงแห้งก็บ่ได้เอาลงแห้งตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวปลาไหม้ อ่าตัวนี้ครับ โอเคคลุกเข้าเข้ากันก่อนครับตอนนี้ มันทันได้ซอยมันทันได้ใส่บักนาวใส่น้ำปลาครับ
เบิ่งปลาให้นะ
อ่าช่วงนี้ก็ฝนตกดีขนาดครับตกแทบซุมื้อครับบ่ค่อยกะแห้งเนาะครับเนาะบางเทื่อก็ตกกลางคืนบางเทื่อก็ตกช่วงบ่าย แต่ตกดีดีแต่ก็ตกมื้อแห้งมื้อบ่ครับ มื้อวานนี่ก็ตกแห้งมื้อวาน อ่าตอนนี้ปลาใกล้สิสุกแล้วครับ อู้ยน่ะนี่
ตกใจ
<laughs> อ่า ใกล้แล้วครับใกล้แล้วอดจะรอจักหน่อยครับ ปลา ย่างปลามื้อนี้ว่าสิเป็นเป็นตาน่ากินบ่ครับ อ่า ตอนนี้ปลานิ่นก็เลี้ยงแบบธรรมชาติครับผมจับจากบ่อนี่ไปจับจากสาใหญ่นี่ไปครับผมก็ไปปล่อยลงกันหน้ากันหน้าที่ดำหน้าไว้นะครับ ดำหน้าไว้เพิ่นก็หากินเองเพิ่นครับแรกๆผมก็หว่านหัวอาหารให้ดอกจักเล็กจักหน่อย ปานนี้ก็บ่ได้หว่านครับคือให้เพิ่นกินธรรมชาติเพิ่นเลยครับเวลาจับมาสิมาแหวะแหวะท้องเบิ่งเพิ่นครับโอ้ใส่ขี้เพิ่นหลายแฮงถือว่าเพิ่นกินอาหาร ได้ดีอีหลีครับหากินอาหารในตามธรรมชาติของเพิ่นในกันหน้านี่ถือว่า อาหารหลายอีหลีครับจะเป็นเฟืองเปื่อยหรือว่าจะเป็นหญ้าเปื่อยจังซี่เนาะครับเนาะเพิ่นสิหากินเองเพิ่นครับ บ่จำเป็นต้องเกลือครับคันผู้ใดคือมีงานหน้าครับมีงานหน้าก็ดำหน้าไว้ถ้าว่าเขาใหญ่ส่ำหนึ่งก็ปล่อยลงเลยครับ เอาปลาปล่อยลงเลยแล้วก็ล่อล่อจับอย่างเดียวครับบ่จำเป็นบ่จำเป็นต้องไปหว่านหัวอาหารหรือไผก็อยากให้ใหญ่ไวก็หว่านหัวอาหารก็ได้ครับแต่ของผมนี่ผมคือผมบ่หว่านครับ ผมให้เพิ่นหากินเองเพิ่นเพราะว่าเฟืองเปื่อยหลายแฮงครับ ส่วนมากปลานี่จะเป็นปลากินพืช อย่างมากก็มีผักบุ้งถิ่มลงมีใบมันสำปะหลังก็ถิ่มลงครับเพิ่นกินดีครับ อ้ายสุกแล้วบ่ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว อืม อ่ะเดี๋ยวปรุงแจ่วไปนำ
เดี๋ยวมันก็ไหม้ <chuckles>
ปรุงแจ่วไปนำตัวนี้ใส่น้ำปลาครับบาดนี้ น้ำปลาค่อยพริกเอา ถึงน้ำปลา นี่ใส่ลายเข็มลาย <laughs> เดี๋ยวจะเป็นบักนาวอ่ะตอนนี้บักนาว
พริกไหม
อึ๊บอึ๊บอึ๊บอืม อืมบักนาวหน่อยครับ อันนี้ปลูกเองกับมือเลยครับนี่ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บเลยละครับเริ่มเก็บขายได้แล้วช่วงนี้ครับบักนาวครับบ่ต้องจำเป็นต้องซื้อมาจากตลาดครับของผม ลืมหอมครับแต่ว่า ผมเห็นใบหอมเปรย์อยู่แถวใดดอก อุ้ยเกือบไหม <laughs> โอ้มีอยู่มีอยู่ เนี่ย
ปิ้งให้แล้วก็จะเอา
เดี๋ยวครับผมปิ้งปลาก่อนครับเดี๋ยวผมจะไปเอาผักหอมเปรย์เห็นอยู่ครับ เห็นผักหอมเปรย์อยู่หันอยู่ เอามาซอยใส่หอมจักหน่อย
สุกแล้วละมั้ง สุกจนไหม้
อ่าตอนนี้สงสัยจะสุกแล้วล่ะครับสงสัย ตากล้องอยากกินน้ำแล้วล่ะคือสุกแล้วล่ะสุกแล้วล่ะ <laughs> เออโอ้ยสุกไปแล้วสุกสุก นี่ครับ โสมหน้าของปลาครับมื้อนี้อ่า ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะไปเอาผักหอมเปรย์มาซอยใส่ แจ่วจักหน่อยครับ อือบ่ไกลอยู่ครับอยู่ใกล้ อ่าได้แล้วครับ เก็บมาจากสวนที่ร้านครับตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวล้างน้ำในสานี่แล้วครับน้ำในสาก็สะอาดดีหรอกครับนี่ไง ซอยใส่ครับพอหอมครับ พอมีกลิ่นหอม กินเป็นผักก็ได้ครับผักหอมเปรย์นี่แต่มีหลายๆร่องด้วยครับลวกลวกกินกับแจ่วกับออกออกหวานๆครับ ผมเคยกินอยู่ ไม่ได้หลายๆก็ไปไปลวกกินคือผัก ทั่วไปนี่แหละครับ ลวกกินกับแจ่วครับอย่าออกรสหวานๆนะครับเด้อผักหอมเปรย์ครับ ตัวแจ่วบ่มีน้ำเนาะเป็นผง ตอนนี้เดี๋ยวลงมือได้เลยครับเบิ่งว่า รสชาติแจ่วจะผ่านบ่ อ่าคลิปเขา ตัวนี้กันนี้ครับผักแก้มครับเป็นหมักแตงครับอ่าเป็นหมักแตง เดี๋ยวซิมแจ่วก่อน อุ้ยปลาห่อนแห้งยิบบนตอนใหญ่บ่ได้ <laughs> ปลายังห่อนแห้งอยู่ครับ ตอนยังห่อนนี่อายอายทวนทวนอยู่ เฮ้ย กินบ่ได้ง่ายเด้อ
เป่า
อืมแซ่บอยู่ครับแซ่บอุ้ยแซ่บอีหลีว่ะโอ้ฝีมือระดับ เดี๋ยวตัวเนี่ย
ดับยัง
<laughs> ฝีมือระดับสวน
ระดับสอง
<laughs> นะครับ อืมแซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ หยิบบ่ได้ก็ไข่ข้ามเขาตัวเอาครับ อืมโอ้แซ่บแซ่บแซ่บครับกินมาครับมามากินข้าวกันบัดนี้ อืม แซ่บดีครับแซ่บดี รสชาติปลานิ่นก็แซ่บครับ ว่าปลานิ่นมันเป็นปลาเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ บ่แม่นปลาเลี้ยงหัวอาหารครับบ่กุยบ่เหม็นบ่กุยครับ รสชาติคือปลาธรรมชาติแซ่บดีครับ อ่าครับ มื้อนี้ถือว่าเฮ็ดกับข้าวก็ ถือว่าฝีมือเยี่ยมครับ เยี่ยมอ่าถือว่าแซ่บ ย่างขายได้เลยครับตัวนี้ปลานิ่นถือว่าย่างขายได้ครับย่างแบบนี้แค่บ่ต้องใส่หยังหรอกครับแค่โรยเกลือย่างแล้วก็มาเฮ็ดปรุงแจ่วครับปรุงแจ่วแซ่บๆถือว่า สุดยอดเลยครับ อ่าสุดท้ายนี้ก็ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปด้วยครับเด้อผมก็จะเฮ็ดกับข้าวไปเรื่อยๆครับผมจะเฮ็ดกับข้าวไปเรื่อยว่าแต่ละมื้อผมจะเฮ็ดกับข้าวอหย่างเนี้ยนะครับเนาะ <coughs> อ่า <laughs> หากินหาพอกันไหมครับ สวัสดีครับ